ครับตอนนี้ผมอยู่หน้า Excel London สถานที่จัดการแข่งขันเทเบิลเทนนิส ซึ่งรุ่งโรจน์ไทยนิยมคว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทย ทัพนักกีฬาไทยคว้าเหรียญทองประเดิมศึกพาราลิมปิกเกมส์ สองพันสิบสอง ได้แล้ว หลังจากรุ่งโรจน์ไทยนิยมต้อนคู่ต่อสู้จากสเปน สามต่อศูนย์ เกมในนัดชิงชนะเลิศเทเบิลเทนนิสชายเดี่ยวคลาส หก และถือเป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันครั้งนี้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งรายการสายชนคนเจน คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันวีลแชร์เรซซิ่ง ร้อย เมตร ที ห้าสิบสี่ มาคอง ส่วนประวัติวโฮลัมตัวเต็งจากวีลแชร์ ห้าพัน เมตรชาย ทำได้แค่อันดับที่ ห้า ในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนทางด้านนายมนตรีชัยพันธ์ รองผู้ว่าการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศ กล่าวแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทย ส่วนเรื่องเงินอัดฉีดเป็นไปตามระเบียบของการกีฬาแห่งประเทศไทย
คู่ชิงเนี่ยเป็นสเปนแต่ว่า ก็ น้องเขาตีได้ดีมากนะครับแล้วก็ชนะ สามศูนย์ เนี่ยเท่าที่ได้นั่งดูตั้งแต่แรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาหนึ่งเนี่ยเขามีความมั่นใจเพราะเจอกันที่ใน โรงอาหาร เขาบอกเขามั่นใจนะครับอันที่สองเนี่ย เกมก็สูสีแต่ว่า จุดที่เราเล่นได้ดีก็คือเราพยายามเล่นเข้าทางซ้ายเขาซึ่งเขาไม่ถนัด หลายลูกที่ได้ได้แต้มจากการเล่นแบบนี้ก็เข้าใจว่าผู้สอนโค้ชเนี่ย คงจะวางแผนแก้เกมมาได้ดีเพราะฉะนั้นหนึ่ง นักกีฬามีความเชื่อมั่นแล้วก็ทำได้เต็มที่อันที่สองเนี่ย เราเล่นเกมได้แล้วก็สามารถที่จะโจมตีที่จุดอ่อนเขาก็อันนี้ก็เท่ากับให้น้องเขาประสบความสำเร็จก็ยินดีกับ ทางนักกีฬาทาง สมาคมแล้วก็ทาง กรรมการประธานกรรมการโอลิมปิก พาราลิมปิกครับ
ค่ะแล้วส่วนเรื่องเงินอัดฉีดทางการกีฬาแห่งประเทศไทยที่เตรียมไว้
ของทางทางการกีฬาก็เตรียมไว้นะครับตามหลักเกณฑ์ ที่ได้ ให้ไว้ก็คือทางเหรียญทองก็เป็น สองล้านนะครับแล้วก็มีในส่วนของเงินที่เป็นแบบสวัสดิการหรือเป็นเงินเดือนอีกสองล้านนะครับอันนี้ก็คงเป็น ประเด็นหลังเพราะเมื่อเช้าที่พบนักกีฬาก็บอกทำให้เต็มที่เรื่องของ เงินรางวัลก็เป็นเรื่องที่จะตามมาทีหลังแต่ว่าอย่าไปมองที่เงินรางวัลก็ก็ได้คุยกันว่าเราจะไม่ กดดันนักกีฬาบอกเขาทำให้เต็มที่ก่อนนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันอื่นๆ ติดตามได้ในทุกช่วงข่าวทีสปอร์ต เอกชัยพวงทอง ทีมข่าวทีสปอร์ต รายงานจากกรุง London ประเทศอังกฤษ